ขอกระบะไปค้าไปขาย หลบแดดหลบฝนนะครับเสี่ยยะ
โอ้หลบแดดหลบฝนโอ้ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วเนาะพฤษภาลูกหลานเปิดเทอมเปิดโรงเรียน
เออ อ่า เออ
พาลูกหลานไปส่งโรงเรียนพ่อได้หลบแดดหลบฝนพ่อได้บรรทุกของไปค้าไปขายถูกบ่
แม่นแล้วครับ
มาเสี่ยยะมีแนะนำพอดีมีลูกค้าครับขับรถเข้ามาเทิร์นนี่บ้านอยู่นี่โคกปีคองเอ้ยบ้านอย่างจะยางอยู่ทางผิดละนี่นั่งอยู่นั่นนั่งรอรถเอานั่งรอรถไหมนะครับมาสองคนผัวเมียเนาะนะคู่ชีวิตนะพากันตัดสินใจเอารถมาขายแล้วก็ไปเปลี่ยนเอารถเก๋งแต่ว่าจบราคาตัดสดเลยนะเพราะว่ารถคันนี้มันเหลือยอดปิดอยู่ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นห้า เสี่ยยะปิดเล่มให้นะปิดเล่มให้แล้วก็ให้เราเอารถใหม่เป็นรถเก๋งให้เราเลือกเราเอากลับบ้านนะครับแล้วก็มีเงินเหลือติดมือเล็กน้อยนะครับนะลองมาเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรงามบอตัดสินใจซื้อได้บอค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญาจ้ะเริ่มจากหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดเด้อเครื่องเดิมๆครับรถยังบ่ทันได้ล้างเด้อเพราะว่าหัวแต่ซื้อเข้ามาเลยเป็นรถบ้านคันหน้าเดิมครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมรถบ่เฉียวบ่ชนบ่ตามสติกเกอร์มอกอยู่ครบค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญาที่สำคัญซื้อน้ำเสียยะเสียยะแถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงให้อีกหนึ่งคันจากพี่น้องจ๋าแม็กไม่ยางไม่เดี๋ยวเบิ้งให้เดี๋ยวเบิ้งแม็กยางให้เด้อพี่น้องเด้อนะขายราคาถูกๆหรอกนะเลขไม้อยู่แสนโกโลครับหนึ่งแสนหกหมื่นโลกุญแจเป็นรีโมทตัวนี้เป็นตัวเจเด้อแต่ว่าเป็นเจไฟฟ้าครับนะส่วนมากก็สิเจอแต่เจมือหมุน
อืม
นะมือนี่เป็นเจไฟฟ้าครับแคปเปิดได้รถเราเดิมเราสวยรถนี่บอกเลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแต่ว่ามีเฉียวเล็กน้อยนะเกิดจากการถอยตำไม่ตำหินนะครับแล้วก็รถเคยต่อคอกต่อแซงมาคอกเตี้ยเสมอหลังเก่งเด้อเคยเจาะมานี่ว่าวเลยนี่นี่แล้วก็มีนี่ บุบมาหน่อยนึง สีเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้แจ้งเสี่ยยะมาสำหรับผู้ที่สิขอซื้อราคาตัดสดต่อทักเข้ามาคุยได้นะครับว่าเสี่ยเอาแบบไม่เก็บงานเนี่ยขอราคาทุนหน่อยอย่างแจ้งมาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับหรือว่าคนที่บ่มีกำลังซื้อเงินสดเนาะอยากจัดไฟแนนซ์เสี่ยเฮ็ดได้ข่อยดีๆซะข่อยสิได้มีกำลังใจผ่อนยาวๆอันแจ้งเสี่ยยะได้เดี๋ยวเสี่ยยะเฮ็ดให้สั่งคือจังสั่งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟโลดนะครับอยากได้เส้นอีหยังอยากได้แบบใดพิเศษแบบใดแจ้งโดดเด้อพี่น้องเด้อโอเคอยู่เนาะ
โอเคครับ
นะครับเบิ่งรถไปน้ำกันอ่ะนี่ก็มีห้อยบุบของพี่อีกหน่อยนึงครับนะห้อยบุบของการใส่ขอกใส่แซงครับตัวนี้เป็นรีโวโสมชุดท้ายก่อนที่เอ้ยวีโก้
วีโก้ครับ
โสมชุดท้ายก่อนที่จะเป็นเปลี่ยนเป็นรีโวเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องกับโค้งสีหูกันปี
ครับ
สองพันสิบห้า ตัว J นะครับ สองจุดห้า J เอาไปฟรีดาวเอาไปฟรีจองเอาไปฟรีจัดและเอาไปฟรีโอนพร้อมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคันมอค่างวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญา เอฟ ซี เสี่ยยะอยากได้คอมเมนต์บอกได้ เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาหาเสี่ยยะเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้จ้า แก้ว